มาถึงประเด็นต่อไปครับ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
จากโต๊ะเมื่อสักครู่นี้เลยฮะ ต่อเนื่องเลยครับ จากเมื่อสักครู่นี้กินข้าว แต่อาจจะต้องมีของมึนเมาเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากที่ดื่มกันไปสักพักหนึ่งเริ่มมีการพูดคุยกัน เอาละมาเป็นเรื่องราวของการเมืองกันบ้าง มีเรื่องราวของการเมืองเข้ามาทีไร โต๊ะพังทุกทีเลยครับ จากนี้จึงอยากจะขอความเมตตาจากหลวงปู่ว่า เรื่องร้อนๆแบบนี้บนโต๊ะดื่มครับ จริงๆแล้วผิดที่การเมืองผิดที่สุราหรือว่าผิดเพราะการพูดคุยกันฮะ
ไม่รู้กาลเทศะ
อืม
ไม่รู้กาลเทศะเขามีมีข้อห้าม เวลากินเหล้าห้ามคุยการเมือง
ครับนะ
เพราะการเมืองเป็นเรื่องบาดใจ ถ้ากินไปแล้วเมาแล้วเดี๋ยวมันบาดคอ
อืม
เออเดี๋ยวคอเป็นแผลเดี๋ยวหัวเป็นแผลเดี๋ยวตัวเป็นรู เพราะงั้นไม่ควรกินเรื่องไม่ควรพูดเรื่องการเมืองในเวลากินเหล้า
ครับ
แม้ที่สุดเวลากินข้าวก็ไม่ควรพูดการเมือง
อืม
เพราะพูดการเมืองแล้วมันกินไม่ค่อยลง มันอึดอัดอะไรวะเนี่ยพรรคกูจะโดนยุบอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรประมาณนั้น
<laughs> ครับ
งั้น กินข้าวกินเหล้าการเมืองไม่ควรเอามาพูดแม้ที่สุดก็เวลาวงสนทนาระหว่างเพื่อนฝูง
ครับ
เรารู้อยู่ว่าไอ้คนนี้มันชอบพรรคนั้นคนนั้นมันชอบพรรคนี้ถ้ามาคุยกันเดี๋ยวก็แตกคอกันก็สุดท้ายความเป็นเพื่อนกันมันก็จะหายไปก็ไม่ควรนำเอามาพูด สมัยก่อนเราพูดการเมืองกันเป็นเรื่องขำๆแต่สมัยนี้มันพูดการเมืองกันเพื่อการเอาเป็นเอาตายเอาชนะค้าคานมันก็เลยกลายเป็นการเมืองเป็นเรื่องชิบหาย
อืม
พูดเมื่อไหร่ชิบหายเมื่อนั้น พูดเมื่อไหร่มีแผลเมื่อนั้นพูดเมื่อไหร่ตีกันเมื่อนั้นพูดเมื่อไหร่เกลียดกันเมื่อนั้นก็ไม่ควรพูดอย่าว่าแต่เพื่อนเลยแม้แต่คนในครอบครัวก็ตามทีถ้าเอาเรื่องการเมืองมาพูดกันเอาพ่อเชียร์พรรคหนึ่งแม่เชียร์อีกพรรคหนึ่งลูกก็อีกพรรคหนึ่งตีกัน
ครับ
แล้วไปพูดให้มันบาดใจไปทำไมถึงได้บอกว่าการเรื่องการเมืองเป็นเรื่องชิบหายถ้าพูดตอนนี้
อืม ครับ
ไม่ควรพูดแหละ สรุปแล้วการเมืองเป็นเรื่องน่ารังเกียจสำหรับประชาชนที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขจบ
สาธุครับอ่างั้นเราควรรู้กาลเทศะนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิตนั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม